งูเด้อ อนาคอนดา อ้าว พูนพูนบุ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 นนี่นี่แมันงูหรือหยัง ฮะ งูหรือปลา เฮ้ย อุ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องความแรง ในหนาอันในหนองผู้ขาได้นี่คุณอะคู่หนอง เบิ่งแน่เก็บน้ำได้จนว่า เดือนเมษาจังค่อยบก อันนี้ดินเหลืองเลยพี่น้องเก็บน้ำได้หลายได้โดน แต่ว่าปีนี้นี่มันแรงขนาดหนักเลย โอ้ยมดแดงมดแดงมดแดง ปีนี้แรงขนาดหนัก แตกระแหง ดินแตกระแหงเลยพี่น้อง โอ้ยปลาก็จะไปใส่หมดบูบักหอย กุ้ง มันสิอยู่ในนี่บ่เหรอ ปลาแม่ คือมันคือเขาเจ้าถ่ายอยู่ในอันคลิปแม่ ไงอันแตกระแหงขึ้นแล้วบัดนี้ปลาขอนกันอยู่แม่ เฮ้อว่าแม่นๆตินี่โอ้ยใบไม้ โอ้ยสมัครคักมาแหน่แต่ความ แรงแตกระแหงนี่เหรอ ใส่หน้ามันสิเหลือหยังเถอะกบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมดแดงมดแดง มันสิมีปลาซ้ำบ่เจ้า โอ้ย แนวน้ำแห้งแล้วจังค่อยพามาเอาปลาเนาะ เอาละมดแดงแหม
มดแดงอยู่ในปลาอันผักบุ้ง
เตี้ย
ลงมาผักบุ้งเบิดเลย
มันมาเอาอยู่มันอยู่น้ำแต่ว่ามีไข่ติในปลาผักบุ้ง โอ้ยมันเหมิดแล้วดัวน้ำเนี่ยเจ้าสิไปเอาปลาใส่
ปลา
โอ้ยน้ำแห้งคอรอแล้วจังค่อยว่าสิมาเอาปลาน่ะมันสิอยู่หม่องใดปลา
บกมันนี่
ก็เบิ่งแดดเบิ่งลมแน่เนาะ เบิ่งลมเบิ่งแดดเนี่ยมันจักสิอยู่ยั่งยืนยงไปจักเต็มจักมือเนาะน้ำก็ได้ เห็นบ่เอ้ย เดี๋ยวลุ้นก่อน ใช่ ปลาคือหยัง ลุ้นก่อนลุ้นก่อน ปลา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  โอ้ยเห็นนั่นผักบุ้งติงเพราะว่ามันปลาโอ้ยโยเย โอ้ยเนาะ มึงเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เฮ้อเฮ้อปลาหยัง
คอ
ปลาครอปลาดุก
คอ
ติ ปลาคอพะนะ
น้องเอากินบ่ได้
ถ้ามันบ่มีผักอันนี้จ้างก็ซะสิได้กินน้ำนก หาปลาขอนพี่น้องหาปลาขอน
พอเนี่ยนี่ละ
หาย ค้ำมึงก้อนมียังค่อยสางออก
ผมมีปลาไหลครับ
นี่เดี๋ยวหู้ปลาไหล
ปลาไหลมันตะแพดีแท้
เออ มดแดงกัดอีกแล้ว ตัวเจ้าของบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ย เอา
น้ำหนองนี่บ่เคยบกคักปานนี้จักเที่ยเนาะ ปีกายหาปลายังเพียงคออยู่ มันดิ้นอยู่บ่หั่น ลบดีปานหยังติปลา ปลาหยัง
พอ
ปลาคอ ปล่อยปลาดุกบัก 5,000 6,000 โตได้นี่พี่น้อง แต่ว่าปลาดุกน้ำมาบ่ลัดติ พูนลงไปเป็นปลาน้อยอยู่ให้หน้าทงหน้าเพิ่นได้เป็นกระคู่กระแข้ง หาปลาครอน
โอ้อย่าอยู่น้ำหนีเด้อบัด
ย่านหยัง
หาอยู่น้ำนี่เลย
ว่าย่านอนาคอนดา
ใต้นี่ปลา
น้ำเขาอยู่มันอยู่ในขี้ตมเนาะมันเป็นขี้ตมมันเลยเพราะมันบก <laughs> อนาคอนดาอ่ะ โอ้ยชักเคย สามตัว สามปนแล้ว เอายัง
ไปเนี่ย
เฮ้ยเสียงอีหยังปลุกไปทางนั้นนะ
ปลาตัว
เป็นกำลังใจให้เธอ ยังก็บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ยค่าถ่ายคลิปปลาก็บ่ได้งมดอก อยากงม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 ปลานี่ไม่ค่าถ่ายคลิปก็ถ่ายคลิปถ่ายคลิปอยู่ อ้าว สู้ๆ เบิ่งแม่นหมดเด้นี่พี่น้องเบิ่งนี่ ใช่หมดเลย เป็นขี้ตม ปลาดุกคือบ่มีวะ ปลาดุกมันไปได้เอ๊ะปลาคอมันถึงไปง่ายกว่าปลาดุก ปลาคอกระดากออกเด้อพี่น้อง <laughs> ดากปลาก็มีเด้อพี่น้อง <laughs> ไปถ่ายไกลๆก่อน <laughs> เอาอื้ออื้ออีกแล้ว <laughs> อนาคอนดาบ่ อ่ะ อ้าวโอ้ย <laughs> โตกระจ้อยลอย <laughs> นาห้ำมีหน่อย เหลือเพียงใจลอยค่อยทำมาหลายปี โอ้ อยากงมอยากงมพี่น้องปลาเนี่ยอยากงมแต่อ้าวหยุดอยู่เด้โอ้ย
อยากงมเดี๋ยวมา
<laughs> อยากงมอยากงมขาโทรศัพท์ <laughs> โอ้ย ว่ามันขี้ตมฟาดตาคอยละตี ตาข้าเป็นตาขี้ตมคือเขาได้วะ <laughs> ว่าขี้ตมเข้าตา เป็นตาขี้ตมบ่อยู่ <laughs> นี่อีกบ่ เอาอื้ออีกแล้วอื้ออีกแล้วพี่น้องอื้ออีกแล้วอื้อ อ้าขอตกขี้ตมนั่น โอ้ปลายังล่ะ
คอมัน
ปลาขงปลาเข็งกับบ่มีติปลาสลิดกับมาปล่อยด้วยนี่ มันปลาสลิดปล่อยบ่อเทิงวะ น้ำบกเมิดพี่น้องบ่มีเหลือ นี่บ่อใหญ่กว่าหมู่เด้อนี่นานนานนาน โอ้ปลาสิหลายอยู่เด้อนี่ ถ้าเอาบ่หมดมื้ออื่นเช้ามันสิขึ้นมาหายใจบ่ มื้อแลงมาจอบใหม่ เออเออเออ ปลาตัวน้อยจับบ่ถูก ดากปลาก็มี <laughs> จับปลาเนี่ยให้มันหลุยเดี๋ยวนี้แหม่โอ้ยอยากจับเองมึงเด้ สิบ่ให้หลุยจักตัว โอ้ยถอยถอยถอย ตกขี้ตม พออีกไป
ง่ายใช่ปะ
ชู้ชู้
ยังอยู่เลือกคน ตัวบักโล
โอ้ยฝอยไรถอกบตัวบกโลวะนี่ไหม
อ๋อปีกาเด็ดตัวละโลอะไร
ถ้าจับขึ้นมาตัวละมิ้นหนึ่ง มีอีกไหมคือว่ามีกบเหรอ
ไม่ว่า
กบเขาไงติไงน้ำมันนี่มีบ่ โอ้ยแสบตาเล่นแต่โทรศัพท์หลายตาเจ้าแล้วทุกมือ ลุ้นลุ้นลุ้น คุณน้าไปหาทางปลาตัวใหญ่ <laughs> ตัวละโลคุณแม่ ตัวน้อยเอาไว้ก่อน <laughs> ไปเอาหน้าคอนดาทางคุณน่ะ อีกแล้วพี่น้องอีกแล้วอีกแล้วครับท่าน ฮะ
อะไร
ใช่ล่ะ โอ้ยตัวเจ้าของก็เป็น อยู่ผู้เดียวกับตัวผู้เดียวหาผู้เดียว เออลือมันออกสิไปเราค่อยจับ อ้าวมีไหม
ไม่เห็นหรอ
หาย อ๋ออ๋อ
เดี๋ยว
ปวดเอวพอนะ น้องมันเต้นต่ำเด้อ อือว่าซั่นพี่น้อง โอ้ยขี้คร้านมึงดากปลา <laughs> ให้เธอโตซำนี่ติ
นี่รุ่นเดียว
<laughs>
แต่รุ่นเดียวเลย
อ้าวเอาออกเออออกสิเปียง
เมื่อยตัว
เดี๋ยวออกซอย
มาปลาหยาได้มัน
งูเด้ออนาคอนดาอ้าวพูนพูนบุญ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 นี่นี่มันงูหรือหยัง ฮะ งูหรือปลา เฮ้ยอุ้ย ปลาเทียงปลา ลงไปเลยบ่นี่ ลงไปสิบ่จมหัวเข่าข่อยติ สูงสูง130คือข่อยนี่จมแล้วนี่ โอ้เทียงปลาเทียงปลา อ ฮะบักดุกเตะ จะว่าเอาวิ่งมานำอ่ะ เที่ยงปลาได้เลยเนี่ย เอาละครับพี่น้องนาทีระทึกมันจะเป็นอนาคอนดาหรือมันจะเป็นปลา โอ้ ปลาดุกใหญ่ บิ๊กอุย ดุกหน้าเด้เนาะ
ดุกเขาเลี้ยงนะ
ดุกเขาเลี้ยงฮะเขาเลี้ยงอย่างบิ๊กอุย มันแต่มันแห่งเป็นคือจังเหมือนปลาดุกบ้านเนาะเหลืองอุยหุยงามแท้ หน้าที่ระทึกผ่านไป นาทีระทึกก็จะเข้ามาอีกแล้วพี่น้อง ฮะนั่นมาอีกแล้วพี่น้อง หนึ่ง โอ้จกจกจก จกจกอุ้ย อุ้ยอุ้ยปลาอย่างน่ะ คอ โอ้โห ไอช่อนไอช่อน สรุปผลงานค่ะพี่น้องสรุปผลงานค่ะ นี่เด้อพี่น้องผลงานทั้งปลาดุกทั้งปลาคอทั้งปลาเข็ง นี่ พอได้ต้มได้ป่นได้แกงอยู่ ก็ขอจบคลิปซ้ำนี้เนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งจนจบคลิปด้วยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เนี่ยเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณมากมายค่ะ